คือหลังจากค้นพบแล้วเนี่ยคุณพยอมก็ได้มาปรึกษากับคณะกรรมการนะครับแล้วก็นำนำเรื่องเข้ากราบเรียนพระเดชพระคุณพระธรรมมหาจารย์นะครับเจ้าวาดพระโสธรซึ่งขณะนี้ท่านป่วยอยู่นะครับก็จึงมีดำริให้ นำพระรุ่นนี้ออกให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับได้เช่าบูชากันนะครับในราคาองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ในวันนี้จึงมาแถลงข่าวเพื่อเปิดให้ทราบว่า ในวันในวันนี้ตอนเย็นนะครับก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นสามครั้งพระรุ่นนี้นะครับมีการ พุทธาภิเษกมาแล้วสองรอบนะครับรอบแรกนะครับรอบแรกตามประวัติที่บันทึกไว้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับวันนี้พอดีเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ครั้งที่สองนะครับพุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับณพระอุโบสถวัดโสธรนะครับโดยเป็นประธานเททองนะครับแล้วก็มีเกจิอาจารย์ หลายรูปนะครับ ผม จำได้องค์เดียวก็คือสมเด็จธงชัยนะครับสมเด็จธงชัยนะครับสมเด็จธงชัยเป็นอะไรผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นสมเด็จแล้วนะครับ แล้วก็มีสมเด็จเกี่ยวมีหลายหลายหลายคนนะฮะซึ่งต้องให้คนที่มีความรู้ด้านเกจิอาจารย์มานะครับสำหรับ สำหรับเรื่องการจำหน่ายนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านดรวิรชัยนะครับธนามรชัยยาวัฒกรนะครับพูดกับเรื่อง การเอามาจัดจัดให้เช่าบูชาแล้วเงินรายได้จะไปทำอะไรขอเรียนเชิญครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่ร่วมจัดแถลงข่าวทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็รายได้ของ ของพระ ที่เราค้นพบเนี่ยเราจะไปนำปฏิปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนะครับซึ่งพระอุโบสถหลัง หลังที่สร้างอยู่ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ชำรุดมากนะก็วันนี้ได้เราส่งเรื่องไปที่สำนักพระราชวังนะครับสำนักพระราชวังกำลังจะอนุมัติมาให้ซ่อมโดยงบประมาณของวัดซึ่งวัดเนี่ยก็พยายามหางบประมาณมาซ่อมแซมเพราะว่าเป็นเงินจำนวนมากนะฮะเราต้องใช้เงินถึงสองสามร้อยล้านนะฮะมาซ่อมพระอุโบสถหลังเราที่ชำรุดมากเลยนะตอนนี้ครับก็ให้อีกส่วนหนึ่งถ้าเรามีเงินคงเหลือ เราจะมาก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นนโยบายของเจ้าวาดซึ่งดำเนินการอยู่ณวันนี้นะครับการสั่งจองพระก็สั่งจองพระที่วัดนะที่วัด นะโดยมีคณะกรรมการสั่งจองแล้วก็การจำหน่ายที่วัดนะที่พระมหาวิหารตอนนี้นะก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนนะและที่มาช่วยทำข่าวนะเพื่อให้พระวัตถุมงคลนั้นเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่านะสร้างมาตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และมีการพุทธาภิเษกถึงสองครั้งและพุทธาภิเษกใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในปีเดือน
นะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนนำเรียน พี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า เราจะเปิดวันนี้เราจะทำพิธีพุทธาภิเษกอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นอำรบที่สามนะครับแล้วก็เราจะเปิดให้เช่าบูชาในในวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบแปดตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะครับถ้าพี่น้องประชาชนมากันเยอะเราอาจจะขยายเวลานะครับแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามายี่สิบแปดวันเดียวนะครับได้เรื่อยๆนะครับมามาได้ทุกวันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะสั่งจองก็เดี๋ยวติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับบอกชื่อบอกเบอร์โทรศัพท์ไว้และความต้องการของท่านว่าจะนำจะสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเอาเป็นชุดนะครับก็ก็มีสิบพิมพ์นะครับแต่เป็นชุดเนี่ยผมให้คำให้ บอกไว้เลยว่า ใกล้จะใกล้เราเราใกล้จะปิดจองแล้วนะครับสำหรับเป็นชุดนะครับเพราะว่าพระเรามีไม่เท่ากันนะครับบางองค์มีน้อยบางองค์มีมากนะครับเราเราเราไม่ เราไม่ได้เราไม่ได้จัดสร้างขึ้นใหม่มีแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะครับในช่วงนี้เรายังไม่กำหนดการการจองนะครับคือว่ายังไม่จำกัดจำนวนบางท่านอาจจะชอบองค์เดียวบางท่านอาจจะชอบสิบองค์บางท่านบางท่านมีพระโพธิเยอะอาจจะเอาเป็นร้อยองค์ก็ได้นะครับเรายังไม่จำกัดจำนวนทั้งสิ้นนะครับสำหรับขั้นตอนในการมารับพระนะครับก็สมมติท่านจองไว้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ท่านจองไว้แล้วเราก็จะจัดเราจะจัดให้สมมติเป็นชุดนะครับเราก็จะมีอย่างนี้ให้นะครับใส่ถุงนี้นะครับแต่เบอร์เนี่ยถุงเนี่ยเรายังทำมาไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำให้จัดไว้ให้นะครับจัดไว้ให้ต่างหากแล้วเวลาท่าน จองมาเรียบร้อยแล้วก็มาบอกชื่อที่มาบอกชื่อบอกเบอร์โทรที่เจ้าหน้าที่เราก็จะให้มารับพระที่ตึ๊ที่ตรงจุดนู้นนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่สมมติมาแล้วถ้าวันที่ยี่สิบแปดสมมติวันนี้ที่ยี่สิบแปดท่านมาท่านก็ชำระเงินลงตู้แล้วก็รับพระไปได้เลยนะครับคือการรับพระจะรับพระได้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ